เค้กกล้วยหอมของเปิ้ลนะคะนี้ปูดฟูสวยๆเลยนะคะ ฉ่ำเบามากค่ะนะคะ ใช้แป้งโฮลวีทนะคะแล้วก็ใช้แค่ตะกร้อมือเองค่ะทำง่ายมากๆค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาปอกกล้วยแล้วชั่งนะคะกล้วยใช้กล้วยสีดำเปลือกดำๆแบบนี้นะคะ จะหวานนะคะนะแล้วเราจะสามารถลดน้ำตาลลงได้อีกด้วยนะคะเปิ้ลจะชั่งกล้วยนะคะ250 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่โยเกิร์ตนะคะ2ช้อนโต๊ะใครไม่มีโยเกิร์ตไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัดออกได้เลยมะนาวค่ะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะบีบไปเพื่อไม่ให้กล้วยดำจัดเท่านั้นเองนะคะจากนั้นนะคะเราบี้กล้วยนะคะให้ละเอียดค่ะเปิ้ลบี้กล้วยละเอียดแล้วนะคะ ประมาณนี้ใครชอบละเอียดมากๆเอาไปปั่นก็ได้นะคะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ วันนี้เปิ้ลใช้แป้งโฮลวีทนะคะ แบบละเอียดนะคะ ในอ่างแป้งโฮลวีทนะคะเปิ้ลใส่ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ คนให้กระจายตัวเข้ากันดีค่ะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะเปิ้ลไม่ได้ใช้เครื่องไข่ไก่3ฟองค่ะไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะเปิ้ลไม่ได้ใช้ไข่เป็ดนะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตีให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ใครมีเครื่องตีใช้เครื่องตีก็ได้นะคะโอเคเปิ้ลตีจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะใช้เวลาอยู่นะ จากนั้นนะคะวานิลาค่ะเปิ้ลใช้วานิลาเข้มข้นนะคะเปิ้ลจะใช้นิดเดียวใครใช้วานิลาธรรมดาก็ประมาณ1 ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะแล้วแต่ ความเข้มข้นของวานิลาที่คุณใช้นะคะ จากนั้นนะคะ น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะกล้วยที่เรา ทำเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย คนให้กระจายตัวเข้ากันดีค่ะให้มั่นใจนะคะว่าน้ำตาลละลายหมดดีนะคะไม่เป็นเม็ดๆนะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเปิ้ลจะทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ กวาดข้างโถกวาดก้นโถด้วยนะคะ โอเคเมื่อเข้ากันหมดผงแป้งดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้พยางนะคะกวาดก้นโถขอบโถเล็กน้อยนะคะเอาพยางนะคะกวาด ข้างกวาดแซะ ให้ถึงก้นแบบนี้เลยนะคะนี่เพิ่งแซะกวาดแบบ ให้ถึงก้นเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เปิ้ลเทหมดแล้วนะคะทั้ง 10 ถ้วยนะคะ จากนั้นด้านบนเปิ้ลตกแต่งด้วยวอลนัทนะคะ เมล็ดฟักทองนิดหนึ่ง เมื่อโรยเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะคะ แป้งโฮลวีทนะ สีเขาจะเข้มๆเป็นปกตินะคะ จากนั้นนะคะเราเอาออกจากถาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเค้กเย็นนะคะ เรามาดูด้านในกันค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ